Good morning, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เรามาทบทวนบทเรียนในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยจะแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นจำไว้เลยว่าจะแบ่งออกเป็นสองการปกครอง ก็จะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบทั่วไปนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษค่ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบที่หนึ่ง การปกครองส่วนท้องถิ่นแบบทั่วไปนะคะ จะแบ่งแยกออกเป็นหนึ่งเลย องค์การบริหารส่วนจังหวัด สอง เทศบาล สาม องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ส่วนการปกครองที่สองนะคะ จะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะ รูปแบบพิเศษได้แก่ หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ สอง ก็จะเป็นเมืองพัทยานะคะ นี่ก็จะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองการปกครองนะคะ เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เราจะเรียนหัวข้อที่สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับการบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนค่ะ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากจะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนแล้ว ในท้องถิ่น ยังจัดบริการสาธารณประโยชน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในชุมชน ดังต่อไปนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการอบรมเลี้ยงดู และส่งเสริมพัฒนาการตลอดจนการเรียนรู้อย่างเหมาะสมนะคะ เพราะเด็กทุกคนเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ดังนั้น องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น จึงมีหน้าที่ที่ต้องดูแลและพัฒนาเด็กให้มีความพร้อมทางด้านจิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญาค่ะ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตนนะคะ โดยแต่ละศูนย์จะมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาของเด็กหลายประการดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งของเรานะคะ การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์จากการทำกิจกรรมต่างๆของเด็ก เช่น กิจกรรมศิลปะ การวาดภาพ การประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุที่เหลือใช้แล้ว สอง ส่งเสริมค่านิยมที่ดีงาม เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร ความรับผิดชอบ การเคารพผู้อาวุโส ความกตัญญูกตเวที ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่สามนะคะ จะเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทย เช่น การเล่นขี่ม้าก้านกล้วยนะคะ การทำเครื่องมือจักสาน ข้อที่สี่นะคะ ส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น ความมีระเบียบวินัยนะคะ ความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้อที่ห้านะคะ ส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมกายบริหาร กิจกรรมของเข้าจังหวะนะคะ การเล่นตามอัธยาศัยที่สนามเด็กเล่นค่ะ ต่อมา สองจุดสอง ค่ะ ศูนย์ฝึกอาชีพ ถ้าพูดถึงศูนย์ฝึกอาชีพแล้วก็จะเป็นหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดขึ้นมานะคะ ให้เป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ การสร้างเสริมรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ให้กับประชาชนในชุมชน การสร้างงานให้แก่ประชาชน การฝึกทักษะเกี่ยวกับอาชีพ เป้าหมายสำคัญของศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ คือเพื่อให้ประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์แล้ว มีอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม มีรายได้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ค่ะ และก็ยังเป็นพลเมืองดีของสังคมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพประกอบนะคะ การฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะ หัวข้อสุดท้ายของเรานะคะ สองจุดสาม ค่ะ การบริการสาธารณะต่างๆ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นนะคะ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น มีบริการต่างๆที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ท้องถิ่น เช่น การกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลต่างๆ การสร้างห้องสมุดแก่ชุมชน เพื่อให้คนในท้องถิ่นเข้ามาใช้บริการ การสร้างสวนสาธารณะและสนามกีฬาในชุมชนนะคะ การสร้างสนามกีฬาเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายคนในชุมชนนะคะ จะได้มีเวลาว่าง อ่า พบปะเพื่อน พบปะผู้คนนะคะ ลดเวลาเสี่ยงกับการเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ เนื้อหาของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สรุปเนื้อหาบทเรียนในวันนี้ค่ะ วันนี้เราเรียนหัวข้อที่สอง องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น กับการบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนนะคะ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากจะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นแล้ว ยังจัดการบริการสาธารณประโยชน์นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในชุมชนด้วยค่ะ เช่นนะคะ จัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ สร้างสรรค์ให้เด็กมี พัฒนาการต่างๆทางด้านจิตใจและร่างกายค่ะ ส่วนศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น สร้างทั้งรายได้ครอบครัวนะคะ เป็นอาชีพเสริมและอาชีพรองได้ค่ะ ส่วนบริการสาธารณะต่างๆนะคะ เพื่อประโยชน์ในชุมชนในท้องถิ่นนะคะ สร้างสวนสาธารณะไว้ออกกำลังกายนะคะ ต่อต้านยาเสพติดได้ค่ะ เนื้อหาของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Google Form Thank you learning everyone ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ